ไม่ว่าจะเจออะไร แต่สู้จนมันขาดใจ และชัยชนะเราจะไปคว้าด้วยมือเรา
สวัสดีคุณผู้ชมรายการ The Dragon TV ที่ชมอยู่ทางช่อง GMM Sport Extra ครับ ผมจุงเรืองศักดิ์ผู้ดำเนินรายการสำหรับสัปดาห์นี้ไฮไลท์การแข่งขันที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนั่นก็คือ นัดที่ราชบุรีมิตรผล FC เปิดบ้านพบกับ BEC เทโรศาสนะครับ ผลการแข่งขันในนัดนี้เราพ่ายไป 2-1 ช่วงหน้าครับเราจะกลับมาอัปเดตถึงสถานการณ์ล่าสุดรวมไปถึงเรามีช่วงใหม่ของรายการมาให้ชมกันด้วยครับสักครู่เดียว
โอ้ยท่าน่ารักอ่ะ
뭘 더 얼마나 가까이 있어야 믿을 건데?
คนเลย
ทัน
หล่ออ่ะ
นี่ไงนี่ไง
กลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งครับกับการแข่งขันนัดพิเศษระหว่างทีมราชบุรีมิตรผล
ทันพอดีเลยตัวเองเตะพอดีครับราชบุรี
FC กับทีมบาร์เซโลนาบรรยากาศในสนามตอนนี้คึกคักมากเลยนะครับ
ก็เขากำลังดูทานอยู่อ่ะแล้วตูมาเปลี่ยนช่องเขาอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
และตอนนี้กรรมการเป่านกหวีดให้สัญญาณครึ่งหลังแล้วครับแต่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ตัวเอง ราชบุรีเนี่ยนักเตะเกาหลีเขาก็มีดูเนี่ยจางชิวยอกตัวเองดูเอา
มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในสนาม
จิวยงจิวยกอะไรไม่รู้จักสักยกไหมฮะ
มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในสนาม เกิดอะไรขึ้นกับนักฟุตบอลทีมราชบุรีมิตรผล FC กันแน่
Love is the moment 네가 오던 그날 그 순간 두 눈에 맺혀 가슴에 맺혀 자꾸 떠올라. Oh, love is the moment. 네가 가던 그날 그
เติมความหวานให้ชีวิต น้ำตาลMITRPHOL
การปลูกอ้อยเป็นร้อยๆไร่มันไม่ง่ายเลย แต่เราควบคุมให้อยู่ในกำมือได้
ด้วยแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B21 และ 24 แรงม้า ใหม่ ให้งานใหญ่เสร็จไว งานทั้งไร่จบที่คันนี้คันเดียว กำไรชีวิตถึงอยู่ในกำมือ ราคาเริ่มต้น 230,000 บาท
คูโบต้าที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทย
กลับมาในเบรกนี้ครับ เรามาดูภาพบรรยากาศการแข่งขัน ในนัดที่ราชบุรีมิตรผล FC ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ BEC เทโรศาสนะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น2มังกรครับ ราชันมังกรและมังกรไฟมาเจอกันในสัปดาห์นี้นั่นเองนะฮะ อย่างที่คุณผู้ชมทราบมันดีครับนัดนี้เราพ่ายไป2-1ครับ และก่อนการแข่งขันครับได้มีฝนโปรยปลายลงมาหนักมากๆครับทำให้การแข่งขันในนัดนี้เลื่อนออกไปถึง1ชั่วโมงด้วยกัน จากกำหนดเดิมครับ 18 นาฬิกาครับได้เตะตอนประมาณ1ทุ่มนะฮะ ตอนนี้ทางสตาฟโค้ชนะครับ แล้วก็ทีมงานนะเช็คสภาพสนามอยู่ครับ ริคาโด โรดริเกสครับ และ media officer ของเราครับคุณสุรัตน์โคตรมงคุณหรือว่าพี่ออสนะฮะ ตอนนี้คุณฟลุกครับ กับเจ้าหน้าที่ของทาง TPL นะครับตรวจสภาพสนามกันอยู่ครับ นี่เหล่าบรรดาทีมงานนะครับก็ ต้องรีดน้ำออกครับโอ้โหเพราะว่า บริเวณสนามนะครับน้ำขังเยอะจริงๆฮะ สำหรับหลายๆคนนะครับที่ได้ชมนะครับการแข่งขันสดๆในนัดนั้นนะครับ ก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าสภาพสนามนะฮะมีอุปสรรคนะครับต่อการแข่งเนี่ยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีหลากหลายจังหวะครับที่ราชันมังกรของเรานะครับน่าจะได้ประตูครับ คุณแม่บุญยิ่งนิติกาญจนาครับ เข้ามาพูดคุยกับคุณฟลุกนะฮะ จะเป็นการปรึกษากันนะครับในเรื่องของการแข่งขันครับ ตอนนี้สภาพสนามนะครับน่าจะ เริ่มใช้งานได้เรียบร้อยนะฮะตอนนี้นักเตะขุนพลราชันมังกรครับ ลงทำการวอร์มอัพนะฮะ จอห์นซีเซอร์ครับโอ้โหลูกนี้ชิปเข้าไปสวยจริงๆครับ การแข่งขันใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ นัดนี้นะครับกองเชียร์ของขุนพลราชมังกรครับ ถึงจะเจอฝนนะครับก็ไม่ย่อท้อครับ เข้ามาให้กำลังใจกันเต็มสนามเลยครับ ตอนช่วงทำการแข่งขันนะครับฝนก็ยังคงโปรยปลายลงมานะครับไม่ใช่ว่าจะหยุดสักทีเดียวนะฮะ ตอนนี้นักเตะของทั้งสองทีมครับลงสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเบรกกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับผมมีผลการแข่งขันนะฮะรวมไปถึงรายชื่อนะครับผู้เล่นตัวจริงและก็สถิติต่างๆนะครับมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ดูด้วยในช่วงของ Dragon Clip ครับวันนี้ผมมีคลิปอะไรมาฝากกันนั้นไปชมกันเลยครับ
ประสบการณ์ความอร่อยที่ปาก รอคอย อร่อย หอมเข้ม เต็มรสชาติ ไวตามิลทูโก แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง
น้ำมาปลากินมด น้ำลด มดกินปลา น้ำมาป้าป๋ากินหมด หืม หมดหมด น้ำหมดฮัลโหลครับ สั่งน้ำดื่มช้างหน่อยครับ
สวัสดีครับ น้ำดื่มช้างบริการส่งถึงที่ครับ
โอ้โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ความสุขที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
รักลูกแค่ไหนล่ะคะ รู้แต่ว่าไม่อยากให้เขาเป็นอะไร แต่มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ที่เราจะอยู่ดูแลเขาไปตลอด แช่ก็เลยทำ AIA Health Lifetime ให้กับเขา เพราะว่าคุ้มครอง 3 กลุ่มโรคร้ายแรงที่เป็นกันมากทำให้ลียาตั้งแต่วันนี้ แม้เราไม่อยู่ก็ยังมี AIA ที่อยู่ดูแลให้ค่ะ จ่ายเบี้ยคงที่แค่ 20 ปี แต่ให้ความคุ้มครองยาวนานถึงอายุ 99 ปีนะคะ พอครบสัญญาถ้าไม่เป็นอะไร ยังได้เงินคืนอีกด้วยนะคะ
ติดต่อตัวแทนประกันชีวิต AIA หรือ AIA Call Center 1581
ไม่ว่าจะเจออะไรก็สู้จนมันขาดใจ และชัยชนะเราจะไปคว้าด้วยมือเรา
กลับมาในเบรกนี้ครับเรามาอัปเดตผู้เล่นนะครับ11ตัวจริงกันก่อนนะฮะ จากที่โฆษกสนามนะครับได้พูดไปนะครับว่าวันนี้กัปตันทีมของเราครับได้แก่รัตนเพชรอาภรณ์ครับ และผู้รักษาประตูครับอุกฤษวงมีมาครับ กองหลังครับเอกรักษ์ทองกิจครับชุมพลบัวงามอภิวัฒน์ง่วลำหินนะครับแล้วก็ศิลาศรีกำปังส่วนกองกลางครับใหญ่นินวงครับชุติพลทองแท้รัตนเพชรอาภรณ์นะครับรวมไปถึงเกนกินากาสโตะนะฮะ แล้วก็กองหน้าครับเฮเบรตี้เฮอร์นันเดสนะครับแล้วก็ดักลาสคาโดโซครับ เฮเบรตี้นะครับตอนนี้ครับซัดเข้าไป6ประตูเป็นที่เรียบร้อยนะครับในนัดที่เราถล่ม BG ไป4-2ครับ ยิงไปถึง3ประตูนะครับทำแฮตทริกด้วยนะฮะแล้วก็ลูกที่4ปิดท้ายครับด้วยพี่รัตนเพชรอาภรณ์ ส่วนสถิติในนัดนี้ครับ อย่างที่ทราบนะครับอย่างที่ย้ำกันไปในช่วงแรกนะครับว่าเราพ่ายต่อ BEC เทโรศาสนะไป2-1ครับ มาดูโอกาสในการทำประตูนะครับสำหรับทั้ง2ทีมครับราชบุรีมิตรผล FC ครับมีโอกาสยิงถึง17ครั้งนะฮะ แต่เข้ากรอบเพียง8ครั้งครับแล้วก็เป็นประตูเพียงแค่1ประตู นั่นก็คือได้ประตูจากจุดโทษนะครับของดักลาคาโดโซครับ ส่วนทางฝั่งของ BEC เทโรศาสนะครับมีโอกาสทำประตูถึง8ครั้งนะครับแต่เข้ากรอบเพียง3ครั้งครับแต่ว่าเป็นประตูถึง2ประตูด้วยกันนะครับจากการทำประตูของโชชิมุจิครับ ส่วนสถิติที่น่าสนใจในนัดนี้นะครับการฟาวล์เนี่ยโอ้เยอะจริงๆครับทางฝั่งของราชบุรีครับฟาวล์ถึง18ครั้งแล้วก็ BEC ครับฟาวล์ถึง23ครั้งด้วยกันครับ ส่วนใบเหลืองนะฮะราชบุรีครับนัดนี้ได้ไป4ใบเหลืองครับ ส่วนใหญ่แจกกันในครึ่งหลังนะฮะแล้วก็ทางฝั่งของ BEC ครับได้ไป2เหลืองเช่นเดียวกัน คุณแม่บุญยิ่งนิติกาญจนานะครับพูดกล่าวทักทายนะครับในช่วงพักครึ่งฮะ ในครึ่งแรกนะครับยังคงเสมอกันอยู่0-0นะครับ เปิดเกมมาเพียงไม่กี่นาทีนะครับ BEC ออกนำไป1-0ครับ มาอัปเดตสถานการณ์นะครับล่าสุดนะครับปัจจุบันนี้นะครับราชบุรีมิตรผล FC ครับในนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ท่าเรือครับเสมอกันไป0-0ครับแบ่งแต้มกันไปครับ แต่ว่านัดที่พบกับ BG นะครับอย่างที่ทราบผลนะฮะชนะไป4-2ครับปลดล็อกเลยนะฮะกับการไม่ชนะใครมา8นัดติดแล้วนะครับ ทำให้อันดับของเราในตอนนี้ครับเราอยู่ที่9ครับมี22คะแนนครับ มาดูตารางคะแนนกันเลยดีกว่านะฮะในอันดับที่1ครับตอนนี้เป็นของ SCG เมืองทองครับมี34คะแนนนะฮะแล้วก็ BEC เทโรศาสนะครับมี34คะแนนเช่นเดียวกันนะครับแต่ผลงานของเมืองทองดีกว่าครับและอันดับที่3และอันดับที่4ครับมี30คะแนนด้วยกันได้แก่สุพรรณบุรี FC ครับและชลบุรี FC ส่วนที่5นะครับเป็นของเชียงรายยูไนเต็ดครับมาแรงจริงๆฮะแล้วก็บุรีรัมย์ครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่6ครับมี27คะแนนครับและราชบุรีมิตรผล FC อยู่ที่9ครับมี22คะแนนครับ ภาพบรรยากาศการแข่งขันในวันนั้นนะครับเรียกได้ว่าประทับใจแฟนบอลจริงๆครับถ้าไม่ติดเรื่องของสภาพสนามนะครับที่มีน้ำขังนะครับเนื่องจากฝนตกลงมาก่อนเกมแล้วก็ระหว่างเกมนะครับน่าจะทำผลงานได้ดีกว่านี้ครับแล้วก็ นัดนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะมีการสัมภาษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณฟลุกนะฮะธนวัฒน์นิติกาญจนาผู้จัดการทีมครับโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลนะฮะแล้วก็ริคาโดโรดริเกสครับเฮดโค้ชของเรานะครับ ซึ่งพูดออกมาเป็นทิศทางเดียวกันนะฮะว่าลูกทีมทำผลงานได้ดีแล้วนะครับ ซึ่งในนัดนี้ครับการทำหน้าที่นะครับเป็นกัปตันทีมของพิรัตนเพชรอาภรณ์นะครับซึ่งทำผลงานออกมาได้เป็นอย่างดีครับ หลากหลายจังหวะนะครับที่กระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ สำหรับผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับแต่ก็แสดงถึงน้ำใจนักกีฬานั่นเองครับโอ้โหดักลาคาโดโซนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูของ BEC ครับ แต่ลูกนี้เองครับที่ทำให้เรานะครับได้ประตูตีตื้นขึ้นมานะครับ2-1ครับ จากการหลุดเข้าไปของจอห์นเซเซอร์นะครับ ทำให้ได้จุดโทษครับแล้วก็ดักลาคาโดโซครับสังหารเข้าไป2-1ครับ สำหรับเลกแรกนี้นะครับยังคงเหลือการแข่งขันอีก3นัดด้วยกันนะครับ นั่นคือนัดที่เราจะพบกับปตท.ระยองครับ และขึ้นเหนือครับไปเยือนถิ่นกวางซงครับที่ยูไนเต็ดสเตเดียมของเชียงรายยูไนเต็ดครับ และปิดท้ายกับศึกดาร์บี้แมตช์ครับกับสมุทรสงคราม FC ครับ ตอนนี้หมดเวลาการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับในนัดนี้ เราไปฟังความรู้สึกของบรรดาเหล่าสตาฟโค้ชกันเลยครับ
สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ แน่นอนเราแพ้นะครับ แต่เป็นเกมที่แพ้แล้ว รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะว่าวันนี้เราเล่นฟุตบอลที่ดีมากๆนะครับ ผมว่าแฟนบอลที่กำลังเดินทางกลับบ้านวันนี้นะครับ ก็คงจะรู้สึกเหมือนผมนะครับ เพราะเมื่อกี้ออกไปตอนไปให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับ ทุกคนก็เข้ามาหาผมบอกว่าวันนี้สนุกมากๆนะครับ วันนี้เป็นเกมฟุตบอลที่เขาอยากเห็นนะครับ ไม่ว่าจะผลสกอร์จะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้เราโชว์ให้เห็นแล้วว่า character ของทีมที่เราอยากจะเป็นนะครับ ผมอยากจะยกเกมนี้เป็นเกมของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อะไรใหญ่ๆนะครับ ถ้าเกิดเราจะมีต้องการจะทำอะไรที่ใหญ่นะครับ เราต้องมันทุกอย่างมันต้องมีจุดเริ่มต้นอยู่แล้วครับแล้วก็จุดเริ่มต้นมันอาจจะไม่สวยหรูไปเสมอไปนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็โชว์ให้เห็นแล้วว่า ถึงเราจะขาดผู้เล่นตัวหลักไปนะครับ หลายคน แต่ว่าวันนี้ด้วยแท็กติกที่เราต้องการเล่นนะครับ ด้วยผู้เล่นที่ ต้องการที่จะเล่นนะครับ มีความมุ่งมั่นที่อยากจะเล่นนะครับ สิ่งพวกนี้นะครับคือฟุตบอลอาชีพนะครับ
Yeah, fan club, okay, they say no that okay, thank you for helping to us because we feel the support of them in the field and then so sorry for don't win the games, but believe me that we are doing all of us for all of our best for try to win games and for try to get the 3 points. No, we hope that the next Sunday we can get the 3 points in Bangkok.
ผมมองว่าครึ่งแรกนะครับเราพลาดเองเรามีโอกาสถึง 3-4 จังหวะนะครับแต่เราไม่สามารถเป็นสกอร์ได้นะครับกับตรงข้ามครึ่งหลังนะครับจังหวะที่สมควรจะได้ประตูนะครับ กลับไม่ได้กลายเป็นเสียประตูแทนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาพอเสียประตูไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนเกมนะครับเปลี่ยนแทคติกในการเล่นนะครับก็ต้องบุกมากขึ้นนะครับแล้วก็ วันนี้มันข้อผิดพลาดยังมีนะเล็กน้อยต้องแก้ไขอย่างลูกที่2มันน่าเสียนะครับลูก corner เคาน์เตอร์นะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของเทโรอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วแต่ คือของเราพลาดเองนะครับก็เสียดายนะครับแบบนี้นะครับ จะต้องทำงานหนักมากขึ้นนะครับ
ชวนแฟนบอลไปนัดต่อไป
ครับแมตช์ต่อไปเจอ BG นะครับก็อยากให้แฟนบอลตามไปเชียร์เยอะนะครับให้ กำลังใจกันต่อไปนะครับกับนักบอลทีมงานนะครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจ นะครับแล้วก็ผมว่าวันนี้ก็ทำผลงานได้ดีด้วยก็น่าจะโอเคแมตช์มันจะได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณอีกครั้งแฟนบอลครับ
ในวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายนนี้นะครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆครับ ราชันมังกรครับ ราชบุรีมิตรผล FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปตท.ระยองครับ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ที่สนามราชบุรีสเตเดียมครับ สำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณมิตรผลกรุ๊ปคูโบต้า ผมจุงเรืองศักดิ์และทีมงาน The Dragon TV คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าทาง GMM Sport Extra แห่งนี้สวัสดีครับ
ไม่ว่าจะเจออะไรก็สู้จนมันขาดใจ และชัยชนะเราจะไปคว้าด้วยมือเราหนทางยากเย็นเพียงใด เราก็ไม่เคยหวั่นไหวรู้เอาไว้ว่า the Dragons will win.